ด้านนี้ก็จะเป็นเมรุเผาศพนะ แล้วก็ด้านนี้เขาเรียกว่าถ้ำไหนะ อุ้ย สวยนะเนี่ยท่านผู้ชม อุ้ย สวยนะ อันนี้มีศาลโบราณเก่าแก่อยู่ด้วยท่านผู้ชมนี่นะ สาธุ โอ้ เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้ท่านผู้ชม แต่ก่อนจะเป็นถ้ำอยู่ด้านล่างด้วยนะ อย่าบอกตายาย ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ มีเลขไหมเนาะ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ตายายอยู่นี่อยากได้บ้านใหม่ไหม ถ้าอยากได้บ้านใหม่ ขอโชคขอลาภเลยนะ ตายายนะ ขอให้ผมถูกรางวัลใหญ่ๆ นะ ตายาย สาธุ ผมจะมาเปลี่ยนศาลให้เด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอละท่านผู้ชม เหมือนเลขไหมนะตรงนั้นนะ เหมือนเลขเลยเนาะ นี่เห็นไหม เหมือนเลขอยู่นะ อ่ะ แต่ตอนแรกที่มองเห็นก็เป็น 185 นะท่านผู้ชม 185 นะ สาธุ สาธุ ตรงนี้เป็นเลข 1 นะท่านผู้ชม ผมมองนี่เป็นเลข 1 นะ 1 แล้วตัวนี้เป็นเลข 8 ตัวนี้เป็นเลข 5 นะครับ 185 สาธุ สาธุ ปังๆ เด้อ เดี๋ยวผมจะเอาเลขนี้ไปซื้อรางวัลที่ 1 เด้อ สาธุ สาธุ 185 ขอให้ปังๆ นะครับ สาธุ สาธุ ตายาย เดี๋ยวลูกหลานจะมาเปลี่ยนศาลให้ใหม่เด้อ สาธุ ศาลงามๆ เนาะ สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาขอโชคกับแม่ตะเคียนนะครับ เป็นแม่ตะเคียน เขาเรียกแม่ย่านางนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาลองขอโชคอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ได้มาจังหวัดสมุทรสงครามท่านผู้ชมเนาะ พาทุกคนเนี่ยมาขอโชคขอลาภที่นี่เนาะ โอ้
ครับ
เดี๋ยวจะเราลองขอโชคที่นี่ดูนะ พีเอส จะได้เลขอะไรนะ เดี๋ยวเราลองส่องตามเนี่ย รอบที่ผ่านมารอบแรกที่มาที่เลยเลขเข้าท่านผู้ชมเนาะ ก็
คนเขียนไว้ให้เรา
มีเขียนไว้ให้เรานะครับ เดี๋ยวดูวันนี้เนาะ เผื่อจะมีใครเอาเลขมาฝากเราอีกเนาะ เดี๋ยวดูกันนะครับ
ไม่ติดเหรอพี่
สวัสดี แม่ตะเคียนกับกุมารทองนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านนะแม่นะ น้องกุมารนะครับ วันนี้ขอโชคขอลาภหน่อยนะ จะเอาไปฝาก FC ทางบ้านเนาะ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆ นะ เนาะ จะได้มีคนมาเยี่ยมมาเที่ยวหาเยอะๆ เนาะ นะครับ
เข้าไปหนึ่งงวดนี้คนน่าจะเยอะแล้วนะ งวดที่สองที่สาม
แต่มีคนบอกให้มาอยู่เหมือนกันเนาะ ตอนช่วงนั้นเนาะ ที่แล้วเราก็ทิ้งไปเหมือนกันหนึ่งรอบสองรอบเนาะ ไม่ได้มานะ ก็มีคนมาถวายนี่ท่านผู้ชมนะ ของไหว้เหมือนกันนี่เห็นไหม ก็เป็นพานที่เอามาถวายเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวดูเลขในนี้ไหมพีเอส
แล้วก็มีชุดใหม่ด้วย
เผื่อมีเลข เผื่อมีกล้วยเนี่ย มันจะมีเลขก็ได้เนาะ
ชุดใหม่ด้วย แล้วก็ลมพัดตีกระจกประตูแม่แตกเลย
จริงเหรอ
จริง
ตรงไหน
เนี่ยไปเดินเดินเนี่ย เดินทางเนี้ยก็เห็นละ
มาไหว้บูชานะ แม่ตะเคียนที่วัดปากน้ำแห่งนี้เนาะ ครับ เป็นแม่ตะเคียนเรือแม่ย่านาง
แม่ย่านาง แม่ย่านาง
เนาะ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ผมคนส่องเลข
คนใหม่
พาท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทางบ้านนะแม่นะ กับน้องกุมารด้วยนะ วันนี้พาทุกคนมาขอโชคขอลาภที่นี่ อยากให้แม่กับน้องกุมารเนาะสร้างบุญบารมีสำหรับตัวเอง ขอโชคขอลาภให้กับเราด้วย เราจะเอาไปให้ทุกคนได้รับโชค พอทุกคนมีโชคก็จะแวะเวียนมาหาที่นี่
มาทำบุญที่นี่
มาทำบุญกันที่นี่ เป็นการสร้างกุศลนะแม่นะ ขอโชคขอลาภ ขอโชคสามตัวเด้อ สาธุ ท่านผู้ชมที่รับชมเรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะส่งใจมาช่วยนะครับ ให้พวกเราหาเลขให้ชัดๆแม่นๆนะท่านผู้ชมนะ เออ นะ อ่ะ ลอง สาธุ จริงๆ ต้องปักใส่แจกันไหม หรือยังไง องค์น้องคือ
องค์น้องกุมาร
ไม่อยากดูตรงนี้ เนี่ยมันเลขเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
วันนี้ไม่มีใครมาจุดธูปมงคลไว้เลยเนาะ
นี่นี่นี่เหมือนเลขอะไรท่านผู้ชมลองดูนะ เหมือนเลข 770 วะ อันนี้เป็นเลขที่เหมือนไม้ตกลงมานะ หุ้ย เลข 3 ป่ะเนี่ยท่านผู้ชม นี่ 370 ใช่นะ
เออ จริง
เนี่ย 370 เลย สามตัวเลยท่านผู้ชมเห็นไหม
พี่วงผมจำได้แล้ว ที่เนี่ยหวยเข้าครั้งสุดท้ายที่เรามา
เหรอ
ใช่
แล้วเรา
แล้วเราอ่ะไปถ่ายตรงนั้นแหละ แล้วผมก็บอกไม่รู้จะเอาเลขอะไร แล้วมันมีลิปสติกอยู่เบอร์หนึ่งอยู่ตรงนั้น ซึ่งลิปสติกตรงนั้นอ่ะ
เลขนั้นเข้าเหรอ
05
อ๋อ
เออ
เออ เออ เออ
จำได้ไหม
ใช่ ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้มาอีกเลย
แล้วเราก็ไม่ได้มาอีกเลย แล้วเลขมันเข้า เออ
ไปดูซิ แต่ว่าเป็นหวยเก่าอะเนาะ
ใช่ หวยเก่า
ไม่เป็นไร เราหาใหม่เลยแล้วกัน
ได้ หาเลย หาเลย
เลขแบงค์ด้วย เอส ลองกระจายแบงค์ดูสิ เลขอะไร
ขออนุญาตนะครับ งวดที่แล้วเราลิปสติกออกเข้าเนาะ วันนี้ขอเลขที่แบงค์ อุ้ย แบงค์นี้ไม่มีเลข อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ 412
โอเคเนาะ
ผมมั่นใจเลยว่าเลขนี้อั้นแน่ๆ
เพราะ
412 ฮะ
เพราะอะไร
เพราะตรงกับวันแม่ด้วย
โอ้ 412
412 ใช่
อ่ะ รีบได้ก็รีบซื้อกันเลย
เห็นเลขปุ๊บรีบไปซื้อเลยนะ
ใช่ ใช่
ลอตเตอรี่ เออ
โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แม่น่าจะเฮี้ยนหนักเหมือนกันนะเนี่ย ตู้แตกหรือว่ามีคนลืมปิดตู้ โอ้โห โดนไม้กวาดหรือเปล่าหรือยังไง หรือแตกเอง
แตกเอง
โห ท่านผู้ชมดูดิ โอ้ สงสัยแม่อยากได้ตู้ใหม่ปะเนี่ย หรือแม่เอาชุดออกไม่ได้ เขาล็อกประตูหมดอะ ยังไง ฮะ เอาละสิ ขอให้เข้าสามตัวเลยนะแม่นะ เออ
นี่ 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 ดูนี่
ไม่อยากได้ชุดเพิ่มเหรอ ฮะ
ที่บอกสามตัวแม่ยกชุดลอยเลย
เหรอ
ใช่
เออ ลองดูซิว่าตรงไหนจะเป็นเลขสามตัวให้พวกเราบ้างนะ ถ้าใครที่ได้รับโชคที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่วัดปากน้ำนะ ต้องการสร้างห้องน้ำนะครับ 20 ห้องเนาะ ถ้าใครมีโชคมีลาภหรือใครอยากทำบุญเนาะ ก็มาที่นี่ได้นะ แต่เราเดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้านะ มีเลขบัญชีวัดหรือเปล่าเนาะ มีเลขอะไรไหม
มี มี
ได้เลขอะไร
9339
เหรอ
โอ้แม่
สะบัดเลยเหรอ
สะบัดเลย นี่เป็นไง
ใช่เหรอแม่ ใช่เหรอ
ใช่แน่ๆ นี่ไงที่พี่บอกว่าให้ดูทองที่มัน เนี่ย ที่มันผิดธรรมชาติไง ผมเห็นเป็น 9 กับ 3 นี่ 3 นี่ 9
ใช่
ต้องชี้ไหม ต้องไม้มาชี้ไหม ไม่ต้องนะ
เหมือนอยู่นะ
เออ
มัน 4 439 เลย
เออ
มัน 3
เนาะ แต่เมื่อกี้บอก 39 แล้วสะบัดเลย
3 กับ 9
3 กับ 9 อุ้ย 439เป็นไงแม่
เอาละ
เอาแล้ว
เนี่ยยกละ
แม่ 439
เป็นไง
อ้าว เอาตรงนี้แหละ
439
439ใช่ นี่นะ นี่นะ แม่บอกแล้วนะ
หายตัวเดียวเหรอ งวดที่แล้ว 453
เออ
งวดนี้เป็น
439
439
439
มาจริงๆ มาจริงๆ มาจริงๆ
มาจริงๆ มาจริงๆ โอเค นี่
โอเค อ่ะ ตัวนี้ได้ 439ท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองขออีกเลขหนึ่ง ยืนยันหน่อยแม่ ยืนยันอีกทีดิ
โอเค
เอาสิ เอาละ
เอาละ 439กับตู้ใหม่ เอาเลย
ท่านผู้ชม
อุ้ย
ไม่ยอมเลิก ไม่เลิก ยอมสะบัดเต็มที่เลย เอาให้เต็มที่แม่ ได้แน่
ได้แน่
โห อุ้ย ตรงนี้เหมือนเลขอะพี่เอส นี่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  เหมือนเลข 3 อันนี้เหมือนเลข 8 อันนี้เหมือน 3 เหมือน 8 อันนี้เหมือน 0 นี่ วงใหญ่ๆเลยนะ อันนี้เหมือน 3นะท่านผู้ชม 3นะครับ ตัวนี้เป็นเลข 8 แล้วตัวนี้เป็นเลข 0 380 เห็นไหม
ชี้ใหม่ ชี้ 3อ่ะ
เนี่ยเลข 3
อ๋อ 3เห็นแล้ว
อันนี้เลข 8
โอ้ 8ใหญ่หน่อยนะ
นี่ 0ตัวใหญ่ 3ตัวใหญ่ตัวเท่ากันเนี่ย
3ตัวใหญ่ 8ตัวใหญ่แต่ 0
โอ้ นี่ไง 0ตัวเริ่มเนี่ย ไม่ 0เหรอ 0นั่นแหละ
ตรงนี้น่าจะเป็นตานะ ตาไม้พอดี
งวดที่นั้นที่เห็นเข้าเลยก็ที่นี่
เป็นรูด้วยนะ
เลขเข้าตรงนี้แหละ
ที่มองเอามือแหย่ไปเป็นรูที่มีอะไรไหม
ไม่มี มันเป็นรูทะลุ
อ๋อ
รูทะลุ
380
นี่นะ 380แต่ว่าตรงนี้มีกลมๆใหญ่ๆอะ 01วะ เหมือน 0เหมือน 1อะ เนี่ย ไอ้ตัวนี้เหมือน 5เลยนะ เนี่ย 5 หุย อะไรหล่น
ต้นหว้า
อ่ะ พี่เอสเห็นเลข 66
ทองอ่ะ นี่
ตรงไหนไม่เห็นเลย
อ่ะ ดูในกล้องผม
เอสเห็นตัวนี้นะ เป็น 66 60 หรือว่า 68 ก็ได้ท่านผู้ชม สามตัวเลย ผมว่านะ ในความรู้สึกผมว่าคิดเป็นอย่างนั้นนะ เอาแม่ 439งวดนี้มาไหม เป็นไงเอส
เนี่ย มา
มาแน่
มาแน่
โอเค
มาแน่
มาจริงๆ มาจริงๆ มาจริงๆ
มาจริงๆ มาจริงๆ โอเค นี่
โอเค อ่ะ ตัวนี้ได้ 439ท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองขออีกเลขหนึ่ง ยืนยันหน่อยแม่ยืนยันอีกทีดิ เอาสิเอาสิ
โอเคนะแม่
เอาละ
เอาละ439กับตู้ใหม่ เอาเลย
ท่านผู้ชม
โอ้ย
ไม่ยอมเลิกไม่เลิกยอมสะบัดเต็มที่เลยเอาเต็มที่แม่ ได้แน่
ได้แน่
โห
เดี๋ยวนะครับ
นี่ชัดขาวจั๊วะ
โอ้ขาวด้วย
เออ นี่เหมือนรอให้เรามาหาเจอเลขอะไรสามตัวเลย
สามตัวสามตัวเรียงลงมาเลย
เออ
2
9
9 3
3เหรอ
อืม
แล้วถ้ามองฝั่งนู้นจะเป็น7 6ใช่ไหม
อืมดูดิ
เป็น2เป็น9 2 9อ่ะชัดแต่ตัวล่างเป็น7หรือเปล่า7 7กลับข้างหรือเปล่า
โอ้ถ้าจะเรียงลงมาแล้วก็คงไม่กลับหรอก
อะไรจะเป็นเลขอะไร
3
เหรอ
อืม
ก็กลับไว้หน่อยแล้วกัน293กับ297
293
กับ297
หรือ76ถ้ามองจากนู้นมานะ ถ้ามองจากฝั่งนู้นมาเป็น7เป็น6ไม่ใช่2แล้วสิทั้งนั้น
0เหรอ6
เออเป็น766ใช่ ถ้ากลับมาเป็น766
อ่ะฝากตีแล้วกันเนาะชุดนี้เนาะเราตอนแรกก็คิดว่าเป็น2เป็น 9 เป็น3
เออ เป็น 3
293หรือว่า7 792ก็ได้แต่ส่วนใหญ่มักจะเห็นเลข6เนาะเพราะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่งวดวันนี้หรือ6จะมาพี่
เออ โอเคเนาะไป อันนี้คือถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่าจะเอาเลขไหนท่านผู้ชมสนใจเลขไหนเห็นเลขอะไรชัดเอาเลขนั้นนะอย่าลืมนะ
ใช้คำว่าบุญสัมพันธ์
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถฟันธงได้ 100% ไม่งั้นเรารวยตายไปแล้ววันนี้เราคงรวยแบบเละเทะไปแล้วเพราะว่าทำคลิปมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ฟันธง 100% เนี่ยค่อนข้างยากท่านผู้ชมเนาะแต่ต้องบอกกันตรงๆเนาะเราไม่สามารถฟันธงได้ 100% แน่นอนเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราอะสามารถที่จะมาสื่อแล้วขอเลขให้ท่านผู้ชมได้เท่านั้นเองนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานกับองค์แม่ถ้าบุญสัมพันธ์กัน
ใช่ ก็ได้เลขไป
แต่ถามผมผมก็จะอันนั้น
เนาะ
ใช่ไหมแม่อ้าว แม่บอกได้
สะบัดอีกแล้วใช่ไหมโอเคนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่วัดปากน้ำขอโชคกับเรือ ลำนี้ท่านผู้ชมเนาะเป็นเรือแม่ตะเคียนนะครับก็เดี๋ยวจะขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยคือเลขที่มันเห็นวันนี้มันได้เลขแล้วท่านผู้ชมเนาะเลขที่ผมเห็นด้วยตัวผมเองเนาะมีอยู่จุดนั้นก็จะเป็น3นะครับ38นะครับ380นะครับ380ส่วนตรงนี้ที่พี่เอสเห็นก็จะเป็น439นะครับส่วนตรง นู้นที่เป็นสีขาวๆเนาะก็จะเป็น0นะครับ297หรือ293นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่ เลขไหนที่ชัดสำหรับผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมเอาไปตี เอาไปเสี่ยงโชคดูนะ แต่ถ้าไม่ชัดท่านผู้ชมไม่ต้องเอาเนาะ นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่อื่นเนาะ เป็นการจดไว้ก่อนแล้วกันนะ ท่านผู้ชมสามารถจดเลขที่เราให้ไปเมื่อกี้นะครับ จดไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะไปเทียบกับคลิปอื่นๆด้วยท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเราคนส่องเลข บ่าวเอคนใหม่นะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมคนส่องเลขนะครับ แล้วก็มีบ่าวเอคนใหม่มาดูอองนะครับ ทีมผมจะมีอยู่ 3 คนครับ ตอนนี้ก็มีบ่าวเอคนใหม่มาดูออง แล้วก็คนส่องเลขนะครับ ก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากแล้วก็แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ แม่ไปเร็ว ไปแล้วนะแม่ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เหมือนเลขเลยเนาะ เลขอะไรบ้างเนี่ย คือเลขนี้จะมา 00 นี่เปล่า ฮะ เป็นเลขนะท่านผู้ชมนะ 00 นะ ตรงนี้ก็เหมือนเลขเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยชัด ตรงนี้ที่ชัด ชัดมาก 00 เนาะ ดำๆเนี่ยสองตัว 00 นะทุกคน ฝากส่งท้าย ถ้าใครดูถึงจุดนี้ก็ขอให้รับโชคไปนะ 00 ปังๆ เด้อ สาธุ ไปแล้วแม่ สาธุ สาธุ วันนี้ลูกหลานได้มาขอโชคขอลาภที่นี่ก็ขอแม่ดลบันดาลโชคลาภเนาะ น้องกุมารด้วยเด้อ สาธุ ขอให้เอฟซีทางบ้านได้รับโชคนะ ได้มาเยี่ยมหาเด้อ สาธุ สาธุ ไปละท่านผู้ชม ไปกันครับ